สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับก็มาพบกับคุณครูพัชราอีกเช่นเคยนะครับกับวิชาการงานอาชีพนะครับก็เราก็มาทักทายกันเหมือนอีกเช่นเคยนะครับถ้าคุณครูมาทำคลิปแสดงว่าสถานการณ์ โควิดกลับมาอีกแล้วนะครับ บทเรียนนะครับที่เราเรียนผ่านกันมานะครับก็มีหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับ วันนี้นะครับ เรียนออนไลน์นะครับเราจะมาเรียนกัน ในเรื่องเครื่องมือนะครับและอุปกรณ์นะครับที่เราจะนำมา ปลูกไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็การดูแลรักษาเครื่องมือนะครับที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับแล้วก็มาสอนว่าเราจะต้องใช้ยังไงบ้างต้องเก็บรักษายังไงนะครับ ก็ถ้านักเรียนทุกคนนะครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มเรียนในบทเรียนนี้นะครับแต่ก็จะมีบางห้องนะครับที่ได้เรียนไปบ้างแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนไปเลยนะครับก็สำหรับ เด็กๆที่อยู่ที่บ้านนะครับอาทิตย์หน้าก็คือวันที่ 21 นะครับเราก็กลับมาเจอกันนะครับใน ช่วงสถานการณ์ที่มันดีขึ้นนะครับช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์ไปก่อนนะครับ มาดูนะครับวันนี้นะครับเรื่องที่ เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องเครื่องมือและอุปกรณ์นะครับในการ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับปลูกไม้ดอกไม้ประดับนักเรียนก็จะเห็นกันอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนครับ นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนก็จะเห็นนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ1อธิบายการใช้งานนะครับเครื่องมือและอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ2เลือกใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับนักเรียน เห็นประโยชน์ของเครื่องมือนะครับและอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับเครื่องมือและอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ว่าหน้าตาเนี่ยเราเคยเห็นไหมนะครับเราเคยเห็นไหมแล้วก็เขาใช้ยังไงการดูแลและเก็บรักษามีวิธีการใดๆบ้างนะครับ ตอนนี้คุณครูก็ได้ทำแปลงเกษตรนะครับหลังโรงเรียน เกือบ 70-80% แล้วนะครับก็ยังมีบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ปลูกผักนะครับ หลายต้นแล้วล่ะนะครับตอนนี้ก็กำลังจะซื้ออุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์พรวนดินจอบเสียมต่างๆนะครับก็มีบ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เพียงพอกับนักเรียนนะครับก็อยากจะให้นักเรียนนะครับได้ลงมือทำจริงๆนะครับในการปลูกพืชนะครับในการปลูกพืชนักเรียนจะได้รู้ว่าเราจะต้องปลูกยังไงจะต้องดูแลรักษายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเครื่องมือนะครับการปลูกไม้ดอกนะครับหรือไม้ประดับนะครับนอกจากจะต้องเตรียมพันธุ์ของพืชแล้วนะครับเตรียมดินนะครับปุ๋ยแล้วก็น้ำนะครับยังต้องเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์นะครับในการที่เราจะ นำต้นไม้เหล่านั้นมาปลูกนะครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่า อุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับ เขามีไว้ทำไมนะครับเขามีไว้ทำไมนะ เวลาที่เรา จะขุดหลุมเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นดินที่แข็งนะครับเราก็ไม่สามารถที่เราจะใช้มือของเราหรือว่า ใช้ส่วนไหนของร่างกายเราที่จะขุดขึ้นมาได้ใช่ไหมครับนักเรียนเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับนั่นแหละครับอุปกรณ์เหล่านั้นแหละครับก็คือสร้างหรือว่าผลิตมานะครับเพื่อให้เราเกิดความสะดวกสบายนะครับประหยัดเวลานะครับทุ่นแรงเรานะครับไม่ให้เราเหนื่อยนะครับก็เป็นอุปกรณ์นะครับช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นจอบเสียมนะครับ ส้อมพรวนต่างๆนะครับก็ช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ลดเวลานะครับทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับ คราวนี้มาดูครับหน้าตาแบบนี้นะครับนักเรียนน่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับสีแดงๆสีส้มๆนะครับอันนี้เราเรียกว่าช้อนปลูกนะครับช้อนปลูกนะหน้าตาของเขานักเรียนเคยเห็นอยู่แล้วล่ะนะครับช้อนปลูกลักษณะของเขาก็จะเป็น ปลายนะครับก็จะมีลักษณะเรียวแหลมนะครับเรียวแหลมลงไปนะครับเอาไว้ ปลูกต้นพืชที่มีขนาดเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปต้นกล้านะครับกล้าพริกกล้ามะเขือต่างๆนะครับที่เพาะหรือชำไว้แล้วนะครับขุดดินนะครับเพื่อที่จะเอาไปปลูกต้นไม้นะครับขุดดินเพื่อที่จะไปปลูกต้นกล้าเล็กๆนะครับลักษณะของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จะทำมาจาก วัสดุนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กนะครับชุบสังกะสีนะครับหรือว่าถ้า ดีๆหน่อยก็จะเป็นสแตนเลสนะครับแต่ว่าก็จะมีราคาสูงนะครับ แต่ข้อเสียนะครับของเขานะครับก็คือมันจะเป็นสนิมได้ง่ายนะครับถ้าทำมาจากเหล็กนะครับชุบสังกะสีนะครับ เราก็ต้องมีการดูแลและเก็บรักษานะครับการดูแลเก็บรักษา ล้างทำความสะอาดหลังจากที่เราใช้งานเรียบร้อยแล้วอาจจะมีคราบดินคราบโคลนที่ติดมาด้วยนะครับเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็อาจจะชโลมด้วยน้ำมันเครื่องรถยนต์ที่เราเหลือใช้แล้วนะครับหรือจะเป็นน้ำยา น้ำมันเครื่องกันสนิมต่างๆนะครับเราก็มาเคลือบเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิด สนิมนะครับก็รักษาแล้วก็ยืดอายุการใช้งานนะครับยืดอายุการใช้งานเวลาเก็บไว้ก็เก็บให้ห่างจาก เด็กๆนะครับบางทีเผื่อเอามาเล่นกันนะครับทิ่มไปอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ต่อมาครับส้อมพรวนครับอันนี้ก็คือส้อมพรวนเราก็ลักษณะนะครับก็จะเหมือน ตะหลิวหรือส้อมที่เรารับประทานอาหารนะครับแต่จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแข็งแรงนะครับส้อมพรวนเนี่ย นะครับลักษณะการใช้งานนะครับก็จะเอาไว้พรวนดินนะครับเพื่อให้ดินร่วนซุยนะครับทำให้รากของต้นไม้เนี่ยเดินดีขึ้นนะครับมีอากาศลงไปในดินเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะครับ เวลาที่ใช้ส้อมพรวนดินเนี่ย นะครับมันก็จะมีต้นที่ขนาดเล็กนะครับไม่ได้ขยะไม่ได้ต้นไม้ใหญ่นะครับไม่ใช่ต้นมะขามต้นกล้วยต้นใหญ่ๆนะครับอันนั้นก็ต้องใช้จอบนะครับในการที่จะพรวนดินนะครับแต่ว่าอันนี้เราเอาไว้พรวนนะครับพืชที่มีขนาดเล็กนะครับที่ไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ การเก็บดูแลรักษานะครับก็เหมือนกับ ช้อนปลูกเลยนะครับเหมือนกับช้อนปลูกเลยก็คือต้องล้างทำความสะอาดนะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ชโลมด้วยน้ำมันกันสนิมต่างๆนะครับแล้วก็เก็บเข้าที่นะครับโดยแขวนนะครับหรืออาจจะเขียนชื่อไว้ก็ได้นะครับหรืออาจจะเขียนชื่อไว้ก็ได้ว่า อันนี้แขวนอะไรอะไรนะครับใช้เชือกผูกที่ปลายของด้ามก็ได้นะครับ นี้มาดูต่อครับเสียมครับอันนี้เสียม ลักษณะของเสียมนะครับก็จะมีปลายนะครับมีปลายที่มีความคมนะครับที่มีความคมเพื่อที่จะเอาไว้สับดินนะครับหรือกระแทกลงไปเพื่อที่จะให้ดินเนี่ยนะครับหลุดออกมานะครับ ในลักษณะที่เป็นหลุมทรงเล็กๆนะครับทรงเล็กๆนะครับก็ส่วนมากจะเห็นด้ามเป็นด้ามเหล็กด้ามไม้นะครับด้ามเหล็กด้ามไม้นะก็แล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนนะครับถ้าเป็นด้ามไม้เราก็ต้อง ใส่ลิ่มนะครับเข้า เสียมให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นไม้นะครับถ้าเป็นเหล็กนะครับส่วนมากก็จะเชื่อมมานะครับเชื่อมหรือออกมานะครับให้ดูอุปกรณ์ให้แน่นหนานะครับ ลักษณะของเขาก็จะเอาไว้พรวนดินรอบๆโคนต้นพืชนะครับที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับดินมี ลักษณะแข็งกระด้างนะครับก็จะใช้เสียมนะครับจะไม่ได้ใช้ส้อมพรวนนะครับ การดูแลและเก็บรักษาครับ เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยก็คือล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับทาด้วยน้ำมันกันสนิมนะครับถ้าด้ามหลวมนะครับเราก็ซ่อมแซมนะครับถ้าบิดงอหรือบินนะครับเราใช้ค้อนทุบได้นะครับทุบๆแล้วก็เอาหินลับมีดมาลับนะครับตรงปลายมันให้มันมีความคมนะครับ คราวนี้มาดูครับจอบครับนี่ลักษณะของจอบนะครับทำไมจอบมี2ลักษณะเนาะจอบจะมีอยู่2ลักษณะนะครับก็คือ ทางด้านซ้ายมือนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นจอบที่ เอาไว้ดายนะครับเอาไว้ดายนะครับก็จะมีฟันที่เรียบนะครับเท่ากันเสมอกันส่วนขวามือนะครับก็จะเป็นจอบขุดครับลักษณะของเขาก็จะเว้าโค้งนะครับมีส่วนที่แหลมสองข้างนะครับอันนี้ก็คือเอาไว้ขุดดินนั่นเองนะครับเวลาดินแข็งๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราไม่มีส่วนที่เจาะลงไปนะครับมันก็จะเจาะได้ลำบากนะครับเจาะได้ลำบากนะครับ สำหรับนะครับขุดดินนะครับที่มีความเหนียวความแข็งนะครับใช้ขุดหน้าดินหรือยกร่องพืชต่างๆโกยดินอะไรอย่างเงี้ยครับอุปกรณ์นี้นะครับก็จะใช้ได้นะครับใช้ได้ คราวนี้ครับการเก็บรักษาอย่างที่บอกครับเราเช็ดทำความสะอาดให้แห้งนะครับแต่คราวนี้มาดูถึงเรื่องด้ามครับก็จะต้องมีลิ่มนะครับเวลาที่เราตอกลิ่มลงไปนะครับตรงนี้นะครับก็ดูครับให้มันคงสภาพใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับไม่ใช่กำลังจะไปขุดนะครับงัดทีเดียวนะครับสิหักหมดเลยนะครับไม้หักเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับของใช้นะครับ คราวนี้กรรไกรตัดกิ่งครับกรรไกรตัดกิ่ง ลักษณะของตัวกรรไกรนะครับลักษณะของตัวกรรไกรก็จะมีลักษณะที่เป็นทรงโค้งนะครับเอาไว้ตัด กิ่งไม้ที่มีขนาดเล็กนะครับที่มีขนาดเล็กไม่ได้ขนาดใหญ่จนเกินไปนะครับ ก็ ช่วยนะครับประหยัดเวลาเราได้นะครับ ควรเช็ดน้ำยานะครับหรือทำความสะอาดนะครับ ให้ ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับเวลาที่เราทิ้งไว้นานๆนะครับมีความชื้นเนี่ยมันก็จะเกิดสนิมได้มันก็จะทำให้ไม่คมใช่ไหมครับเราก็จะต้องทำไมครับเอาน้ำยานะครับทานิดนึงนะครับน้ำมันเครื่องอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ต้องเอาไว้ให้ไกลมือเด็กนะครับเอาไว้ให้ไกลมือเด็กเพราะว่าถ้าเด็กเอาไปเล่นนะครับอาจจะไปตัดกันได้นะครับตัดนิ้วตัดอะไรกันได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเกิดอันตรายได้นะครับ คราวนี้บัวรดน้ำครับบัวรดน้ำอย่างที่นักเรียนเห็นนะครับบัวรดน้ำจะมีด้วยกันอยู่หลายขนาดและวัสดุที่ใช้ทำก็มีอยู่หลายวัสดุด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพลาสติกนะครับอลูมิเนียมนะครับอันนี้ก็เป็นอีก อุปกรณ์หนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับเวลาที่เราปลูกพืชเสร็จเราก็จะต้องรดน้ำนะครับใส่น้ำลงไปบางคนอาจจะผสมปุ๋ยลงไปในน้ำเลยก็ได้นะครับเทราดลงไปนะครับก็ให้ปลายของฝักบัวนะครับห่างจากพื้นประมาณ30เซนหรือ1ฟุตนะครับอย่าใกล้ต้นกล้ามากจนเกินไปนะครับถ้าเราลดแรงนะครับต้นกล้าที่เราเพิ่งปลูกเนี่ยก็อาจจะทำให้ต้นกล้าของเราตายได้นะครับ เห็นไหมครับใช้รดน้ำนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับโดยให้ปลายของฝักบัวนะครับอยู่ห่างประมาณ30เซนนะครับประมาณ30เซน12นิ้วนะครับ1ไม้บรรทัดพอดีนะครับ การเก็บรักษานะครับเทน้ำออกให้หมดนะครับน้ำที่ขังอยู่ข้างใน1กันลูกน้ำยุงลายนะครับ2นะครับ รักษานะครับอุปกรณ์ของเราให้ใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ คราวนี้ถังน้ำครับถังน้ำ เราเคยเห็นอยู่แล้วถังน้ำ นะครับเราเคยเห็นถังน้ำอยู่แล้วนะครับ ถังน้ำนะครับ ถังน้ำก็จะลักษณะนะครับคือจะเอาไว้รดน้ำต้นที่มี ขนาดใหญ่นะครับต้นที่มีขนาดใหญ่นะเทลงไปนะครับพอดีมีสายเข้านะครับพอดีมีสายเข้านะครับขอตัดสายทิ้งก่อนนะครับ พอดีถ่ายคลิปอยู่เนาะมีเสียงได้เข้ามาขออนุญาตนะครับ ก็ ถังน้ำนะครับเรามาต่อเลยถังน้ำนะครับมี ขนาดใหญ่แล้วก็รดต้นไม้ที่มีขนาดที่มันใหญ่โตนะครับไม่ใช่ต้นไม้เล็กๆนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้บัวรดน้ำนะครับมันก็ช้านะครับแต่ถ้าเราจะรดต้นกล้วยนะครับเรารดต้นไม้ต้นมะม่วงนะครับ อันนี้เราใช้ถังน้ำได้แต่ถ้าต้นกล้าที่มีขนาดเล็กเราก็ต้องใช้บัวรดน้ำนะครับไม่นั้นต้นกล้ามันจะกระเด็นขึ้นมาข้างบนเนื่องจากน้ำที่เราลดลงไปมันแรงนะครับถ้าเราใช้ขันหรือเราใช้ถังน้ำนะครับ ก็ ต้องเลือกให้ถูกวิธีนะครับเลือกให้ถูกวิธีว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์แบบไหนนะครับต้องใช้อุปกรณ์แบบไหน นะครับใช้ตักราดต้นไม้นะครับที่ต้นมันต้นใหญ่ๆแข็งแรงแล้วนะครับแข็งแรงแล้วนะ วิธีการเก็บรักษานะครับก็ล้างทำความสะอาดนะครับมันเปื้อนโคลนเปื้อนดินมานะครับเราก็ล้างนะครับให้สะอาดนะครับแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยเข้าที่หรือจะแขวนไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ครับอีกหนึ่งอย่างครับสายยางครับสายยางรดน้ำนะครับอันนี้ก็สะดวกสบายครับนักเรียนเราไม่ต้องไปแบกถังไม่ต้องไปหิ้วถังไม่ต้องไปหิ้ว บัวรดน้ำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยครับปลายของตัวไอ้เจ้าฝักบัวเนี่ยก็จะมี สายยางเนี่ยเขาก็จะมีตัวเสียบนะครับที่เป็นฝักบัวนะครับเราสามารถรดแล้วก็พ่นต้นไม้ของเราได้เลยนะครับ พ่นแล้วก็ รดน้ำของเราได้เลยนะครับ การเก็บรักษานะครับเราก็ต้องม้วนนะครับม้วนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พยายามนะครับอย่าเอาไปตากแดดนะครับสายยางถ้าเราไปตากแดดนะครับแดดนะครับมันจะเกิดความร้อนเวลาที่มันโดนแดดนะครับสายยางของเราก็จะ เสื่อมได้ไวนะครับสีซีดนะครับแข็งกระด้างนะครับก็จะไม่นิ่มเหมือนตอนที่เราซื้อมาแรกๆนะครับโดนแดดบ่อยๆนะครับมันก็จะกรอบแล้วมันก็จะแตกง่ายนะครับเวลาที่รถเหยียบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ยืดอายุการใช้งานของเขานะครับ อันนี้คำถามชวนคิดครับนักเรียนถ้านักเรียนไม่มี นะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนักเรียนจะใช้สิ่งใดมาทดแทนนะครับก็อันนี้ให้นักเรียนลองคิดดูนะครับลอง ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับถ้าสมมุติเราไม่มีบัวรดน้ำเราจะใช้อะไรแทนบัวรดน้ำนะครับ เราไม่มีช้อนปลูกเราใช้วัสดุอย่างอื่นที่จะไปขุดดินได้ไหมนะครับนักเรียนก็ลองคิดดูนะครับลองคิดดูนะอ่ะมาดูต่อครับ คราวนี้การใช้เครื่องมือนะครับ หรืออุปกรณ์นะครับ การเกษตรที่ ทำยังไงก็ได้ให้มันปลอดภัยนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันปลอดภัย เราไม่รู้ครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราต้องหมั่นดูแลนะครับ รักษาให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ มาดูครับข้อที่1เขาบอกว่าศึกษาวิธีการใช้หรือคู่มือครับ เวลาเรา แต่อุปกรณ์การเกษตรบางตัวเขาไม่ได้ให้คู่มือมาด้วยใช่ไหมครับนักเรียนเราก็ต้องถามผู้ปกครองถามคุณพ่อถามคุณแม่ว่าอุปกรณ์นี้ใช้ยังไงนะครับ เก็บรักษายังไง แต่ละชนิดนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะต้องดูนะครับ เขาเรียกว่า วิธีการใช้ก่อน มันจะใช้ยังไงนะกรรไกรตัดกิ่งมันจะต้องทำยังไงนะ มันอ้ายังไง มันเก็บยังไงนะครับ ข้อ2นะครับใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ให้ถูกต้องอย่างเหมาะสมนะครับ เราจะไปขุด ต้นกล้วยต้นใหญ่ๆนะครับ เราเอาช้อนนะครับ ช้อนปลูกไปขุดได้ไหม นะครับ มันก็ขุดได้ครับ แต่เมื่อไรเราจะได้ต้นกล้วยใช่ไหมครับ เราก็ต้องดูวัสดุอุปกรณ์ของเราด้วยนะครับ ว่าเราเอาไปใช้นะครับ ตรงกับวัตถุประสงค์เราหรือเปล่านะครับ ตรวจสอบนะครับ สภาพเครื่องมือและอุปกรณ์ให้อยู่ก็คือให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้งาน ตรวจสอบดูให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ห้ามนำเครื่องมือและอุปกรณ์มาเล่นกันนะครับเวลาที่มาสวนเกษตรครับ เอาจอบเอาเสียมเอาอะไรมาต่อสู้กันเป็นอาวุธนะครับ มันเกิดอันตรายได้นะครับ และเวลาที่เพื่อนนะครับกำลังจะขุดหลุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลุมต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นวัสดุที่มันมีคมนะครับ บางทีเราลืมดูเพื่อนนะครับ เราอาจจะทำให้เพื่อนนะครับ เกิดอันตรายได้นะครับ เราก็จะต้องทำไมครับ ดูไม่เล่นนะครับไม่เล่นกันนะครับ เวลาที่เราทำแปลงผักหรือว่าเราใช้อุปกรณ์นะครับ เราก็จะไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ในระหว่างนะครับ ใช้งานต้องระมัดระวังบุคคลข้างเคียงนะครับ บางทีเราจะขุดหลุมใหญ่ๆเงี้ยเพื่อนเดินเข้ามาพอดีเลย ใช่ไหมครับจามหัวเพื่อนพอดีเลยนะครับ เกิดอันตรายได้นะครับ เวลานั้นก็ต้องดูความปลอดภัยรอบๆข้างด้วยนะครับดูความปลอดภัยรอบๆข้างด้วย วางเครื่องมือและอุปกรณ์ในที่ปลอดภัยห่างจากมือเด็กนะครับ อุปกรณ์บางอย่างนะครับ มีดกรรไกรนะครับ วางให้ห่างมือเด็กนะครับ บางทีเด็กเดินเข้าไปเล่นหยิบออกมาไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไร เกิดอันตรายขึ้นอีกนะครับ หลังใช้งานเสร็จก็คือควรทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตรวจซ่อมตรวจเช็ค มันมีอะไรผุพังไปไหมอันไหนที่มันไม่ดี อันไหนที่มันจะต้องเปลี่ยนนะครับ9นะครับ เก็บเครื่องมือและอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับทำไมต้องเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาจะใช้มันก็ง่าย เวลาหายเราก็หาเจอใช่ไหมครับ ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน แต่ถ้าเราวางสเปะสปะเต็มไปหมด เราก็ไม่รู้อันไหนมันหายไปนะครับ แล้วเวลาเราจะใช้เราก็ต้องไปค้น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 นะครับ ทางที่ดีนะครับ เราเก็บให้เป็นระเบียบเลยครับว่าค้อน ไม่ใช่ครับ จอบเสียมนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราควรจะเรียงให้เป็นระเบียบนะครับหรืออาจจะเขียนไว้หรือวาดรูปไว้ก็ได้นะครับเพื่อเวลาที่มันหายไปนะครับ เราก็จะเช็คอย่างนี้เอ๊ะอันนี้หายไปไหนมีใครมาหยิบของเราไปหรือเปล่านะครับมีใครหยิบของเราไปหรือเปล่าก็ เวลาใช้ก็ง่ายเวลาหายเราก็เห็นนะครับอันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งอย่างนะครับที่เราจะต้อง ทำให้มันเกิด นิสัยในการเก็บรักษาอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับรวมถึง อย่างอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่าเรียนนะครับอุปกรณ์การเรียนต่างๆเราก็ต้องหมั่นดูแลรักษานะครับเก็บให้เป็นระเบียบนะครับเพราะเวลาใช้มันจะได้ง่ายเวลาหายเราจะได้เจอนะครับ เห็นไหมครับเรียงเป็นระเบียบเลยครับอันไหน ที่คาดหญ้านะครับอันไหนพั่วนะครับอันไหนจอบอันไหนเสียมนะครับอันนี้เป็นรูปภาพนะครับที่คุณครูดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับก็เป็นไงครับก็สวยงามนะครับเรียงให้เป็นระเบียบนะครับเวลาใช้งานเราก็ใช้ง่ายนะครับแล้วเราก็รู้ด้วยว่าอันไหนที่ยังมีอันไหนที่หายไปบ้างแล้วอันไหนที่พังไปบ้างแล้วเราก็มาซ่อมมาดูแลนะครับ สายยางเห็นไหมครับต้องม้วนให้เรียบร้อยนะครับม้วนให้เรียบร้อยนะไว้ข้างบ้านนะครับ เลือกให้ถูกใช้ให้เป็นนะครับเลือกให้ถูกใช้ให้เป็นอันนี้ก็คือใบงานนะครับที่คุณครูจะดาวน์โหลดแล้วส่งไปให้นักเรียนทำนะครับก็จะเป็น เครื่องมือและอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับก็ให้นักเรียนไปเขียนชื่อนะครับแล้วก็เขียนประโยชน์นะครับแล้วก็เขียนวิธีการดูแลรักษานะครับมานะครับก็มี2ตัวเลือกนะครับอีก1ตัวเลือกนะครับในตอนที่2เนี่ยอันนี้ก็ให้นักเรียนคิดเองครับส่วนในตอนที่1อันนี้มีให้อยู่แล้วนะครับนักเรียนก็ไปเปิดดูนะครับว่าอันไหนใช้ยังไงเก็บรักษายังไงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ชื่อนะครับแล้วก็ประโยชน์นะครับแล้วก็การเก็บรักษานะครับ อันนี้คือตอนที่2นะครับก็ให้นักเรียน ออกแบบนะครับดัดแปลงวัสดุเหลือใช้มาทดแทนนะครับอุปกรณ์ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์นี้เราจะใช้อะไรมาทดแทนนะครับ เราก็ทำมานะครับเราก็ทำมา สรุปนะครับสรุป เครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตรนะครับสร้างขึ้นเพื่อช่วยทุ่นแรงนะครับทุ่นเวลาและอำนวยความสะดวกในการทำงานนะครับควรใช้งานให้ถูกประเภทและดูแลรักษาให้ถูกวิธีเพื่อความปลอดภัยในการใช้ งานหรือการทำงานของเรานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเขาสร้างมาให้เรา เกิดความสะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถนานะครับรถเกี่ยวข้าวต่างๆเห็นไหมครับสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะเกี่ยวข้าวได้กว่าจะทำนาได้นะครับยากเย็นแสนเข็ญนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีอุปกรณ์เข้ามาช่วยเยอะรถตัดอ้อยรถ คีบอ้อยต่างๆนะครับ ก็ผลิตมาเพื่อให้เราเกิดความสะดวกสบายมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ ก็วันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ การบ้านนะครับที่ให้นักเรียนทำก็อยู่ในใบงานนะครับ เดี๋ยวครูจะส่งแนบเข้าไปในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลานะครับ ก็วันนี้คุณครูก็มาทำคลิปนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราคงได้มาเจอกันนะครับ ก็ขอให้หยุดแค่อาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวนะครับ เพราะว่าคุณครูก็อยากให้นักเรียนได้มาโรงเรียนมากกว่าอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าบางทีอยู่ที่บ้านไม่รู้นักเรียนเรียนหรือเปล่า นักเรียนเปิดคลิปคุณครูบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ส่วนการบ้านนะครับ ก็เอามาส่งนะครับ ที่เปิดเรียนมาแล้วกันวันที่ 21 เนาะ เปิดเรียนไปแล้ว แล้วก็เอามาส่งคุณครูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เด็กๆทุกคนนะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ